กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่บอกเลยว่าสำคัญแล้วก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอาการเลือดออกทางช่องคลอดที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่เรามีประจำเดือนนั่นเอง ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยมาจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสัญญาณเตือนแบบไหนกันที่ร่างกายกำลังพยายามจะบอกเราและเราไม่ควรจะเมินมันไป เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคาใจอยู่ก็คือ เอ๊ะไอเลือดที่มันไหลออกมาจากช่องคลอดเนี่ย ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ช่วงมีประจำเดือน มันคืออะไรกันแน่ คือความกังวลเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าการทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมันเนี่ย คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยในการดูแลสุขภาพของเราครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การทำความเข้าใจก่อนเลยว่า เลือดออกแบบไหนที่มันน่ากังวล จากนั้นก็จะไปดูสาเหตุต่างๆ ที่เป็นไปได้นะ ตั้งแต่เรื่องของเนื้องอกติ่งเนื้อ ไปจนถึงช็อกโกแลตซีสต์แล้วก็จะมีประเด็นเรื่องของตุ่มที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย และแน่นอนครับ สุดท้ายเลยเราจะมาสรุปกันว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะรับมือกับมันยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะแยกได้ยังไงว่าเลือดออกแบบไหนที่เป็นเรื่องปกติ และแบบไหนที่มันเป็นสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยร่างกายเราอาจจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแล้วนะ คือปกติแล้วเนี่ยประจำเดือนก็จะมาเป็นรอบๆใช่ไหมครับ ก็คือเดือนละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วก็จะหายไป แต่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆของเลือดออกที่มันผิดปกติก็คือ มันมักจะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนเลยครับ อาจจะมาแบบโอ้โห มาต่อเนื่องไม่ยอมหยุด หรือมาแบบกระปริบกระปรอย ซึมๆออกมาเรื่อยๆ ไม่หายไปสักที เนี่ยแหละครับ คือจุดสังเกตแรกที่สำคัญมากๆเลย พอเราเริ่มรู้แล้วว่าเลือดออกผิดปกติมันมีลักษณะยังไง คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูสาเหตุที่เป็นไปได้สองอย่างแรกกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเนื้องอกแล้วก็ติ่งเนื้อ สาเหตุที่เป็นไปได้ที่เจอกันบ่อยๆเลยนะ มีอยู่สองอย่างหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ อาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นในมดลูก หรืออย่างที่สองอาจจะมีติ่งเนื้อเล็กๆ ไปเกิดขึ้นตรงบริเวณปากมดลูก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้แหละครับ ที่สามารถเป็นต้นตอของเลือดที่มันออกผิดปกติได้ และนี่คือข้อความที่ทางแหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำไว้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า ห้ามชะล่าใจปล่อยไว้ต่อไปเป็นอันขาด ควรรีบไปพบแพทย์ โอ้โห เป็นการย้ำเตือนที่หนักแน่นมากๆเลยนะ ว่าถ้าเจออาการแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย การไปหาหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุ คือสิ่งที่ต้องทำทันทีเลยครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด นอกจากเรื่องของเนื้องอกแล้วก็ติ่งเนื้อแล้วนะ มันยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย แล้วหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือช็อกโกแลตซีสต์ครับ เอแล้วไอ้เจ้าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เลือดประจำเดือนส่วนหนึ่งเนี่ย มันดันไหลย้อนกลับเข้าไปค้างค้างอยู่ข้างในมดลูก พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า เลือดเก่าๆที่มันสะสมอยู่ ก็จะกลายเป็นก้อนสีน้ำตาลเข้มๆ ที่ดูคล้ายๆช็อกโกแลตเลย ซึ่งนี่ก็คือที่มาของชื่อมันนั่นเองครับ ประเด็นสำคัญของช็อกโกแลตซีสต์ก็คือ อาการมันไม่ได้มีแค่เลือดออกผิดปกติอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งที่มักจะมาเป็นแพ็คคู่กันเลยก็คือ อาการปวดท้องประจำเดือนที่รุนแรงมาก และจุดสังเกตที่สำคัญมากก็คือ ความปวดเนี่ยมันมักจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ เดือนที่ผ่านไปครับ คำถามนี้มันเลยชวนให้เราต้องฉุกคิดเลยนะครับว่าไออาการปวดท้องประจำเดือนแบบรุนแรงมากๆเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของการมีประจำเดือนเสมอไปจริง ๆ หรอ เพราะจากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะครับ ทีนี้ในแหล่งข้อมูลเดียวกันเนี่ย เขายังพูดถึงอีกประเด็นสุขภาพหนึ่งที่มักจะสร้างความสับสนแล้วก็กังวลใจได้ไม่น้อยเลย นั่นก็คือเรื่องของตุ่มที่อาจจะไปขึ้นอยู่ตรงบริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยมันก็แยกได้ยากมากๆเลยนะว่า เป็นแค่สิว หรือว่าเป็นสัญญาณของโรคเริมกันแน่ คำถามนี้ตรงไปตรงมาแล้วก็สำคัญมากเลยครับ เราจะแยกความแตกต่างระหว่างสิวกับเริมได้ยังไง เพราะว่าการดูแลรักษาเนี่ยมันแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ความแตกต่างนี่คือชัดเจนมากเลยนะ ถ้าเป็นสิวเนี่ยมันก็มักจะเกิดจากการอุดตัน หรือว่าการรักษาความสะอาดได้ไม่ดีพอ ลักษณะก็จะเหมือนสิวอักเสบทั่วๆไป อาจจะเจ็บๆบ้าง แต่ในขณะที่ถ้าเป็นเริมเนี่ย โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เพราะมันเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ลักษณะจะเป็นตุ่มน้ำใสๆขึ้นมาเป็นกลุ่มๆเลย แล้วก็จะมาพร้อมกับอาการปวดแสบคันรุนแรงมาก ที่สำคัญคือหลังจากที่ตุ่มน้ำแตกเป็นแผลแล้วเนี่ย เชื้อเริมมันจะยังอยู่ในร่างกาย แล้วก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีกครับ และสำหรับคนที่เป็นเริมเนี่ย การรู้ปัจจัยกระตุ้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยให้รับมือได้ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ การไปโดนแดดจัดๆ หรือแม้แต่การเสียดสีของเสื้อผ้า ก็สามารถกระตุ้นให้เริมมันกลับมาเป็นซ้ำได้เหมือนกันครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลต่างๆ ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราควรจะทำยังไงต่อไป ถ้าหากว่ามีอาการเลือดออกผิดปกติอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดคำแนะนำเนี่ยบอกเลยว่ามันชัดเจนมาก แล้วก็ไม่มีข้อต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้นเลยครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ ห้ามนิ่งนอนใจเด็ดขาด ควรรีบไปพบแพทย์ การไปหาคุณหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็รับการรักษาที่ถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยเขามักจะส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างอยู่เสมอเลยนะคำถามก็คือ เรากำลังตั้งใจฟังเสียงเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า การใส่ใจแล้วก็ไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณเล็กๆ น้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวก็ได้นะครับ